โอเค เรามาลองเซิร์ฟเซิร์ฟความคิดเห็น
คนรักแบบไหนที่เกลียดที่สุด น้องฟันธงว่า คนรักขี้โกหก เจ็ดสิบเก้าจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ คนรักจอมเจ้าชู้ ยี่สิบจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ เลิฟติวเตอร์เห็นด้วยกับเสียงส่วนใหญ่ของน้องๆไหมครับ
ถ้าเรารักใครจริงแล้ว แล้วคนนั้นเป็นคนที่ใช่เนี่ย มันจะไม่ค่อยรู้สึกความเกลียดหรอกครับ มันอาจจะโกรธบ้างโมโหบ้าง แต่ไม่เกลียด เพราะเกลียดเมื่อไหร่มันจะไม่รัก แต่ไอ้คำถามเนี่ยคนรักแบบไหนน่ารังเกียจมากที่สุด พี่กรทั้งสองท่านก็บอกแล้ว ไม่ชอบแบบนี้ไม่ไม่ดี แบบนี้ไม่ควรอะไรเขาเรียกว่าน่ารังเกียจครับ ลองนักนึกดูสิ คนโกหกนี่น่ารังเกียจไหมครับ น้องคิดว่าคนโกหกจะเปลี่ยนเป็นคนไม่โกหกไหมครับ ไม่มีทางครับ ขอบคุณที่ตอบแบบนี้ แล้วจำไว้ตั้งแต่วันนี้เลยนะว่าคนที่โกหกจะโกหกไปเรื่อยๆ แล้วแต่ว่าเราจับได้หรือไม่ได้ถูกไหมครับ เขาจะไม่เปลี่ยนหรอก เพียงแต่ว่าจะยอมรับได้ในระดับไหนแค่นั้น แต่อย่าคิดว่าเขาจะเปลี่ยนจากโกหกเป็นไม่โกหกทำไมผมพูดแบบนี้ เพราะน้องๆยังวัยรุ่นอยู่ ยังมีอนาคตไกล และน้องๆจะมีความรู้สึกที่ท้าทาย ว่าถ้ามีคนเจ้าชู้มาอยู่กับเรา มันต้องเปลี่ยนนิสัยไม่เจ้าชู้ จริงไหมครับ ไม่มีทางเป็นไปได้ครับ ถ้าพระอาทิตย์ขึ้นทางตะวันตกเมื่อไหร่จะเป็นความจริง จะเปลี่ยนคนโกหกให้เป็นคนไม่โกหกเป็นไปได้ไหมครับ ไม่ได้ตะกี้นี้ผมสังเกตเลยพอตอบว่าโกหกทุกคนบอกเหมือนกันเลยเพราะไม่โกไม่ชอบ นะ แต่พอบอกเจ้าชู้เริ่มมีเสียงเบาๆน่าจะได้นะสวยอย่างฉันหล่ออย่างฉันน่าจะเปลี่ยนอย่าได้แม้แต่คิดลองนะครับใครเจ้าชู้ก็คือสังเกตว่า love me love my dog ถ้าเกิดคุณคุณคุณมองแล้วเขาเจ้าชู้แต่คุณคิดว่าเออเจ้าชู้แบบนี้พอจะยอมรับได้ เนื่องจากเขาจริงใจกับเราดูแล้วรู้สึกเรามีเสน่ห์เอ้ยเจ้าชู้เยอะแต่ก็กลับบ้านทุกทีอย่างนี้ก็โอเค แต่ต้องยอมรับได้นะจะมีวันหนึ่งที่ยอมรับไม่ได้ พอเรายอมรับไม่ได้เมื่อไหร่คนเจ้าชู้นั้นที่ตะกี้เราบอกว่าไม่โกหกเนี่ยจะเริ่มโกหกทันทีเลย เพราะเขาก็ยังอยากที่อยู่กับเรานั้นส่วนใหญ่แล้วคนเจ้าชู้มักจะโกหกแต่คนโกหกไม่จำเป็นต้องเจ้าชู้ครับมันโกหกเรื่องอื่นไปเรื่อยๆ ถ้าจะถามผมไม่ฟันธงนะ ผมว่าน่ารังเกียจทั้งคู่ครับ น่ารังเกียจทั้งคู่ทั้งสองอันเนี่ยถ้าเรามาเป็นคนรักชีวิตนี้ไม่เจริญนะครับเชื่อผมเถอะ ถ้าเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนแต่ถ้าเกิดเปลี่ยนไม่ได้แล้วคิดว่าอันนั้นเป็นคู่บุญคู่กรรมก็พยายามสร้างบุญวาสนาไปเรื่อยๆมันก็อาจถึงทำให้เขาไม่เปลี่ยนแต่ตัวเราอาจจะเปลี่ยนยอมรับมากขึ้นก็ได้เนาะนะก็ลองคิดดูนะครับ